วันนี้เราจะมาถนอมกล้วยสุกเอาไว้นานๆนะครับ เอาไว้ทำของหวานเพราะกล้วยเนี่ย มันเยอะเลยนะครับทานไม่ทันนะครับ ก็เลยจะต้อง ทำการถนอมเอาไว้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องล้างกล้วยให้สะอาดก่อนนะครับ กล้วยที่เราจะต้มเนี่ยนะครับ ก็คือกล้วยสุกนะครับ ไม่ต้องสุกมาก แต่บางคนก็ จะใช้กล้วยห่ามๆนะครับ แต่ถ้ากล้วยห่ามมากก็จะฝาดนะครับ แต่ถ้าสุกมากก็จะเละนะอันนี้สุกกำลังพอดีนะครับ แช่ทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะครับจากนั้นเราก็จะไป ตั้งน้ำเราตั้งน้ำนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะครับ กะประมาณ1ช้อนชา เสร็จแล้วก็รอให้น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยลงนะครับ นี้เราล้างกล้วยเสร็จแล้วนะครับสะอาดก็พร้อมที่จะเอา ลงต้มในน้ำเดือดนะครับ ต้มเนี่ยเราจะไม่ปอกเปลือกนะครับ ต้มทั้งเปลือกเลย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอากล้วยลงนะครับ กล้วยลง ต้มประมาณสัก 20 นาทีก็จะสุกนะครับ จะเห็นว่ากล้วยมันแตกแล้วนะครับ เปลือกมันแตกออกแสดงว่ามันสุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็จะเอากล้วยไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ กล้วยลงไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ ให้มันเย็น แช่ก็ไม่ต้องแช่นานมากครับ แช่พอให้มันเย็นก็พอ ประมาณ 5 นาที ตอนนี้เราปอกเปลือกกล้วยเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะหั่นนะครับ หั่น ถ้าตรงไหนมันไม่สวยนะครับ อันนี้มันกล้วยมันไม่สวย ไม่ใช่เป็นเพราะการต้ม แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะกล้วยมัน ตอนที่เราตัดแล้วมันกระแทกนะครับ ดำๆเราก็ปาดออกได้ หั่นเราจะหั่นแบบไหนก็ตามใจชอบนะครับ บางคนก็หั่นเป็นแว่นนะ บางคนก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแบบนี้ เนื้อข้างในจะสวยมากนะครับ ไม่คล้ำนะครับ ถ้าต้มตามขั้นตอนนี้จะไม่คล้ำนะครับ หั่น แบบนี้ก็ได้นะครับ เนื้อมันจะ เหนียวหนึบนะครับ เมื่อเรา หั่นกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามัน เปียกหรือมันแฉะมากเราก็เปิดพัดลมผึ่งให้มันแห้งพอหมาดๆนะครับ ก่อนที่เราจะเอาใส่ถุงร้อน เพราะว่าเราจะเก็บไว้นานนะครับ ถ้ามันกล้วยมันยังเปียกหรือว่ามันแฉะอยู่นะ มันจะทำให้ เวลาเราเอาออกมานะครับ ใช้มัน จะไม่สวยนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงร้อนนะครับ ใส่ถุงร้อนเพื่อที่จะถนอม เอาไว้ทำของหวานนานๆนะครับ เมื่อเรานำกล้วย ที่เราต้มแล้วใส่ถุงร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ เอาไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ ในตู้เย็น ซึ่ง จะเก็บได้หลายเดือนเลยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมลองทำแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ เป็นปีนะครับ ได้เป็นปี เป็นวิธีถนอมกล้วยสุก ไว้ใช้นานๆนะครับมาแช่ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย เก็บได้เป็นปีนะครับ